สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับพื้นฐานการลงทุนในหุ้นให้กับทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหุ้นคืออะไรนะฮะ หุ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าหากเรา ระดมทุนมานะครับ1 ล้านบาทนะฮะแล้วเราถือหุ้น 10% นะฮะก็แสดงว่าเราลงทุน 100,000 บาท แต่หุ้นที่เราได้มาฮะเราสามารถเอาไปซื้อขายในตลาดรองได้นะครับซึ่งราคาที่ซื้อขายอะฮะมันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าเงินทุนที่เราลงทุน 100,000 บาทตอนต้นก็ได้นะฮะคือสามารถขึ้นหรือลงได้นะฮะและอย่างที่ผมบอกนะครับคือราคามันไม่ต้องเท่ากับเงินที่เราลงทุนนะฮะมันอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย แล้วก็อยู่ที่ผลประกอบการของบริษัทนะฮะ ในระยะยาวนะครับ ราคาหุ้นนะฮะมันจะเป็นไปตามปัจจัยพื้นฐาน <coughs> มากกว่าการเดาสุ่มนะฮะหุ้นให้ผลตอบแทนอย่างไรนะครับถ้าหากราคาหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะได้ส่วนต่างนะครับที่เรียกว่า capital gain นะฮะแต่ถ้าหากราคาหุ้นลดลงนะฮะเราก็จะขาดทุน แล้วผลตอบแทนอีกตัวหนึ่งนะครับที่นักลงทุนจะได้รับจากการลงทุนในหุ้นก็คือเงินปันผลนะฮะ เงินปันผลนะครับเป็นส่วนแบ่งกำไรนะครับของบริษัทที่เราเข้าไปถือเงินก้อนนี้นะครับเราก็จะได้รับอยู่เรื่อยๆนะฮะถ้าบริษัทยังมีการเติบโตนะครับแล้วก็มีกำไรนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับก็คือตลาดนะครับมีการให้มูลค่าเพิ่มหรือมี market value added นะฮะสำหรับความเสี่ยงนะครับที่นักลงทุนต้องเข้าใจนะครับก็คือถ้าหากโดยทั่วไปอะครับมันคือที่เรียกว่า high risk high return นะครับก็คือถ้าความเสี่ยงสูงนะฮะเราก็จะได้กำไรเยอะนะครับ แล้วก็โดยทั่วไปนะครับก็คือมันไม่มีของฟรีในตลาดนะฮะ no free lunch นะครับเพราะว่า สิ่งที่เขาทำได้ดีอะฮะโดยทั่วไปเขาก็ต้องขายให้แพงขึ้นนะฮะ แล้วก็ผลขาดทุนนะครับสามารถเกิดขึ้นได้เสมอนะฮะดังนั้นเราจะต้องเตรียมพร้อมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะฮะเพื่อที่จะ จัดการพอร์ตการลงทุนของเราได้ทันนะฮะ แล้วก็จะต้องรู้ก่อนที่จะลงทุนนะฮะว่าเสี่ยงนั้นนะครับจะเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวหรือว่าถาวรนะฮะเราจะได้ปรับพอร์ตของเราได้ทัน นะฮะข้อมูลจากหุ้นนะครับเราสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับแนะนำให้ดูงบการเงินนะครับซึ่งคนที่ไม่ได้เรียนบัญชีหรือการเงินมาดูแล้วก็อาจจะงงนะครับซึ่ง AI อะฮะจะเข้ามาช่วยคุณในจุดนี้ได้นะฮะเพราะข้อมูลตัวที่2นะครับก็คือข่าวแล้วก็ประกาศของบริษัทนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับมีความสำคัญนะฮะเพราะว่าถ้าหากบริษัทนะครับมีแผนในการขยายการลงทุนนะฮะในอนาคตบริษัทก็อาจจะมีรายได้มากขึ้นนะครับทำกำไรได้มากนะครับคุณก็อาจจะเลือกไม่ลงทุนนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราควรที่จะดูนะครับก็คือข้อมูลอุตสาหกรรมแล้วก็ข้อมูลของคู่แข่งนะฮะมันจะช่วยให้เราวิเคราะห์ ธุรกิจของลูกค้า ของบริษัทที่เราจะเข้าไปลงทุนได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเหล่านี้ฮะก็จะมีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถามว่าซื้อขายหุ้นต้องทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณจะต้องเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่คุณไว้ใจก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดบัญชีแล้วนะครับ เราก็จะสามารถส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ ผ่านแอปของโบรกเกอร์ ซึ่งการซื้อนะครับ เราก็ควรที่จะซื้อด้วยเหตุผลนะฮะ จะต้องดูมาก่อนนะครับ ว่าทำไมหุ้นตัวนี้ดีถึงน่าเข้าไปลงทุนนะฮะ แล้วก็เวลาที่จะขายนะครับ เราต้องมีการกำหนดแผนไว้นะฮะ เมื่อใดที่ถึง เป้าหมายแล้วอะฮะ ก็ควรที่จะขายนะครับ ไม่ใช่ขายตามอารมณ์ทำไมเราไม่ลงทุนในกองทุนรวมนะฮะ คำตอบนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราลงทุนในกองทุนรวมนะฮะ แม้ว่ามันจะสะดวกนะครับ แต่เราก็จะได้ผลตอบแทนแค่ค่าเฉลี่ยนะฮะ แล้วก็กองทุนรวมนะฮะ มันมีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการนะฮะ แล้ว AI นะครับ สามารถมาเปลี่ยนเกมในยุคปัจจุบันนี้ได้ฮะ เพราะว่า AI สามารถช่วยให้คุณนะฮะวิเคราะห์หุ้นได้อย่างมืออาชีพนะฮะ และในอดีตนะครับ รายย่อยอะครับอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของข้อมูลกับความเร็วนะฮะ แต่ปัจจุบันนะครับ AI นะครับช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลระดับสถาบันได้นะครับทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้เร็ว แล้วก็ลึกนะฮะ สามารถทำให้ได้อย่างเป็นระบบนะครับ ผลลัพธ์ก็คือเราจะสามารถบริหารจัดการพอร์ตของเราอะฮะได้ดีขึ้นนะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะฮะ AI อะครับเราจะทำให้เรา สามารถลงทุนได้ตามจริตของเราอะฮะ มีอิสระในการเลือกนะครับ กองทุนรวมนะครับจะบังคับให้เราถือหุ้นบางตัวนะฮะที่เราอาจจะไม่ชอบนะฮะ แต่การที่เราเลือกลงทุนของเราเองอะฮะทำให้เราได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะลงทุนได้อย่างมีความสุขนะฮะบางคนนะครับอาจจะชอบหุ้นเทคนะฮะก็จะสามารถติดตามข่าวสารได้ง่ายแล้วก็เร็วนะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลของธุรกิจที่ตัวเองชอบอยู่แล้วนะฮะอันนี้ครับก็จะทำให้เรามีความสุขในการลงทุน มือใหม่นะครับพลาดเพราะอะไรนะฮะอันดับแรกเลยนะครับก็คือพลาดเพราะว่าเราซื้อตามข่าวนะครับ ไม่ได้วิเคราะห์ข่าวให้ดีนะฮะแล้วก็ขายเพราะความกลัวนะครับพอเห็นข่าวไม่ดีปุ๊บก็รีบขายออกมานะฮะ แล้วก็ไม่มีแผนล่วงหน้านะครับ ใครทำอะไรเราก็ทำตามนะฮะซึ่งอันนี้ฮะก็จะทำให้เราเป็นผู้แพ้ในตลาดนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของวินัยในการลงทุนนะฮะหลายคนนะครับไม่มีวินัยนะฮะก็จะทำให้การลงทุนเนี่ยผิดพลาดนะครับ แล้วก็ แม้ว่าคุณจะเรียน เรื่องของการลงทุนโดยใช้ AI นะฮะแต่คุณไม่ควรที่จะเชื่อมันมากเกินไปนะครับ เพราะถ้าหากคุณเชื่อมันโดยไม่ตรวจสอบนะฮะ พอร์ตการลงทุนคุณก็อาจจะพังลงได้เหมือนกันนะฮะทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกท่านนะครับจะเข้าใจบทบาทของ AI นะฮะแล้วก็ ไม่หวังรวยเร็วนะครับ แต่ต้องเน้นในเรื่องของระบบ แล้วก็ความมีระเบียบวินัยในการลงทุนนะฮะ ซึ่งหลังจากที่คุณเรียนเนื้อหาทั้งหมดแล้วอะฮะคุณก็จะสามารถเรียนเนื้อหาหลักได้นะครับ ตรงนี้เป็น pre course นะครับที่เอามาสอนทุกท่านนะฮะสำหรับท่านที่สนใจเรียนเนื้อหาหลักนะครับ ก็สามารถพิมพ์ AI Invest เข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวทางผมจะบอกรายละเอียดให้ฟังนะครับ แล้วก็ จะเริ่มในการอัดวิดีโอนะครับให้กับทุกท่านได้เข้ามาเรียนนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาในคลิปวันนี้นะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance ให้ด้วยนะครับ